เอาละครับสวัสดีเพื่อนชาว One Punch Man The Strongest นะฮะนะแล้วก็ตามธรรมเนียมเลยนะครับนะในตอนนี้นะครับถ้าเมื่อตัวละครใหม่เข้ามานะครับก็จะมีนะครับไอเทมเฉพาะตามกันมาเลยนะเดือนต่อเดือนกันมาเลยไม่ต้องรอกันอีกแล้วนะครับเข้ามาเดือนไหนเดือนนั้นนี่ไอเทมเฉพาะจะตามกันเข้ามาเลย และก็แน่นอนนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับที่ปู่บอมนะฮะ core meta ใหม่ของเราเข้ามาแล้วเนี่ยไอเทมเฉพาะจำกัดเวลาก็ตามเข้ามาเลยนะก็คือชุดต่อสู้บอม เนี่ยนะครับเป็นชุดในเหมือนแบบจอมยุทธนะวิทยายุทธนะเป็นแบบโค้ทคลุมนะแล้วก็มีผ้าพันแผลนี่มีทูบพูเอแบบเท่ๆเลยนะฮะนะแล้วเราเดี๋ยววันนี้เราก็จะไม่พลาดกันแน่นอนอีกเหมือนเดิมนะฮะเราจะมาสุ่มไอเทมเฉพาะนะฮะชุดต่อสู้บอมกันเลยนะครับและสำหรับปู่บอมตัวนี้นะแม่เป็นตัวที่ผมชอบในท่าไม้ตายของมันตอนออก skill ultimate มากเลยนะครับนะมันหมุนติ้วติ้วเพื่อนๆนะโอ้โหท่าไม้ตายควงติ้วติ้วหมุนติ้วหมุนติ้ว นะเดี๋ยวเรานะฮะไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเอฟเฟกต์นะฮะหลังจากที่เราเนี่ยใช้ไอเทมเฉพาะจำกัดเวลาชุดต่อสู้บอมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะนี่นะฮะหมัดเหล็กวายุไซโคนหมุนติ้วติ้วเป็นไงมีลมเอ้ยมีแสงด้วยโอ้โหเป็นไง โอ้โหยังเท่เลยนะครับเหมือนกับว่ามันจะมีเป็นแสงที่แบบเราหมุนน่ะตอนที่เราปล่อยท่านะออกมาเป็นสีแดงแดงแดงเป็นวงกลมวงกลมนะเป็นจักระปะเนี่ย ดูนะขออีกรอบนึงหมัดเหล็กวายุไซโคนจุกมือหมุนหมุนหมุนติ้วหมุนติ้วติ้วไปดิ โหอย่างเท่ เพียงแต่ว่านะครับผมไอเทมเฉพาะนะฮะชุดต่อสู้บอมของปู่บอมของเราเนี่ยนะเป็นไอเทมที่แบบถ้าสำหรับสายสะสมอย่างผมเนี่ยผมสะสมอยู่แล้วนะฮะจัดแน่นอนเพียงแต่ว่าสำหรับมนุษย์คนอาจจะไม่ใช่อันที่สำคัญที่จำเป็นจะต้องมีก็ได้นะเพราะว่าปู่บอมเนี่ยนะฮะแน่นอนอยู่แล้วเราเนี่ยใช้ core ของมันเพื่อเป็นหลักเลยนะในทีมของเราสำหรับ meta ใหม่นะตอนนี้ดังนั้น ใช้ไอเทมเฉพาะอันใหม่เนี่ยนะครับมันไปเพิ่มตรงท่าไม้ตายนะฮะเป็น skill ultimate นี่นะครับนะโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งต่อเนื่องไม่ใช่ต่อเนื่องนะต่อเนื่อง3ครั้งต่อศัตรูทุกคนในแถวสร้าง damage จาก240พลังโจมตีนะจุดมีโอกาส 100% ที่จะทำให้อัตรารักษาของเป้าหมายลดลงนะและมี 50% ทำให้แถวเดียวกันกับของเป้าหมายลดลงผลรักษาลดลงนี่ 65% ต่อเนื่อง2รอบเลยนะครับมันเป็นตัวที่เพิ่มใน ถ้าไม่ตายถ้าเอาตินะครับดังนั้นเราส่วนมากเนี่ยคอปู่บอมนะครับตัวปู่บอมเองเนี่ยเราจะเอาไปอยู่ในทีมซะมากกว่า แต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้วนะฮะไม่จำเป็นก็ได้นะครับอย่างตัวในทีมของผมเนี่ยนะผมก็ถ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะจีนอตออก skill นะฮะทัตสึมากิออก skill แล้วถ้าเป็น turn แรกมันจะมีลูกไฟอยู่แค่ ใช้ได้3ตัวนะครับ6ลูกเนี่ยดังนั้นเราก็อาจจะโจซีก็ได้นะอย่างผมหรือว่าแฟดประกายแสงออกไปนะครับส่วนปูบอมเนี่ยมันจะมาได้ตอนหลังๆเนี่ยตอนที่เมื่อตามคอของมันนะครับเมื่อมีการต้านทานเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อ turn ต่อ turn จนเหลือลูกไฟ นะพอที่เราจะให้บอมเนี่ยออก skill ulti ไปทำการหมุนติ้วติ้วติ้วนะฮะลดอัตราการรักษาของทีมนะฮะคู่ต่อสู้ที่เหลืออยู่ อย่างเช่นถ้าตอนนั้นมีพวกที่สามารถ heal นะได้นะครับผมอย่างเช่น พวกซอมบี้แมนนะหรือว่าตัวที่สามารถทำการนะ heal อัตรารักษากับต่อทีมได้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้บอมเนี่ยนะฮะ ulti นะแล้วก็ทำการลดอัตราการรักษาของทีมต่อสู้ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเพื่อนๆเลยนะว่าเราจะสุ่มไหมนะฮะแต่สำหรับผมไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูของรางวัลกันสักหน่อยว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะนี่นะครับคือรางวัลอัญเชิญนะก็จะมีพวกชุดต่างๆนานานะเศษชิ้นส่วนปูบอมมาแล้วก็แน่นอนที่เราไม่พลาดนะจะเป็นไฮไลท์อีกเหมือนกันที่เรานอกจากที่จะเอาอาวุธเฉพาะของปูบอมแล้วเนี่ยเราก็จะมาหาอุปกรณ์สีส้มนะครับเพื่อจะมาลุ้นกันอีกถึงจะรู้ก็เถอะว่าเราจะไม่ได้แน่นอนในอุปกรณ์ความเร็วที่เราต้องการที่จะอยากได้ ถึงแม้จะไม่ได้ยังไงก็จะหามันต่อไปนะจนกว่าจะเจอ นะครับแล้วก็พวกอย่างอื่นก็จะเป็นพวกเพิ่มนะฮะเป็นพวก EXP ของทั้งตัวดาบนะต่อสู้แล้วก็ตัวโล่ตัวเลือดนะแล้วก็พวกชิปเฉพาะกับนิวเคลียร์และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจ้วงกันเลยดีกว่าครับซุ่มเข้าไปเลยนะเริ่มเลยดีกว่าเนี่ยมาสีทองเยอะๆอันนี้ผม <laughs> โอ้โหนี่ผมมาหาชุดปู่บอมหรือว่ามา หาชิ้นส่วนสีส้มนะครับผมไปครั้งต่อไปได้อะไรบึบเข้าไปแน่ครั้งนี้มอบโบนัสทักษะทั่วไปมาอีกให้เอาสีส้มมาอีกมาอีกหนึ่งโหหนึ่งอีกเหรอหนึ่งอีกเหรอลด 50% มาอีก3นะครับผมแล้วก็กล่องโซวิจัยสีส้ม มาอีกหนึ่งอีก 30% ป้าบเข้าให้มาอีกโอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะอันนี้เยอะอยู่โอ้7 8 9 8 9โอเคบรึบเข้าให้อันนี้ไหมโอเคโอเคแล้วก็ป้าบเข้าให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้แล้วบรืด4รอบ5รอบ6รอบ8รอบโอ้โห นะก็ทำการรับกันมาเลยนะฮะรับรางวัลรับรางวัล มาอันนี้น่าจะเป็น คอเลือกได้ใช่ไหมเพราะตอนนี้คอปู่บอมเข้ามาแล้วนะฮะคอปู่บอมเข้ามาแล้วที่เป็นในโซห้องวิจัยนะฮะทั้งคอทั้งโซนะดังนั้นเราสามารถที่จะเลือกคอปู่บอมหรือโซปู่บอมเนี่ยไปทำการเปิดใช้ได้นะครับ มาแต่ของผมน่าจะยังไม่เปิดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อนชึบนี่ได้มาแล้วชุดต่อสู้ปู่บอมตัวแรกนะฮะ แน่นอนนะครับหลังจากที่เราได้เรียบร้อยไปแล้วในรอบแรกเราก็ทำการ reset ป้าบเข้าให้ ซึบมาอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ต้องทำการแลกให้ครบ70ใบอีกหนึ่งรอบนะฮะนะเราก็มาทำการแลกกันมาเลย67 63 65เลยใช่ไหม70บับเข้าให้70ใบแล้วเราก็ทำการจัดเหมาไปเลยอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะฮะมาสีส้มมาสิลูกมาเฮ้ยไม่มาเลยว่ะเพื่อนๆเฮ้ยตายละแย่ละอุปกรณ์สีส้มโอ้โหมาหนึ่งไปกันอย่างรัวมา2นะครับ มาอีก4 5โอเค6โอเค ปืบเข้าให้บาบเข้าให้เรียบร้อยยังครบยังครบสิเพราะว่าผมตั๋วหมดแล้วแฮ่ บรืบบรืบบรืบบบรืบบรืบครบไปเลยอีก8รอบนะฮะมารับรางวัลกันเลยนะครับเราก็ได้เศษชิ้นส่วนของปูบอมอีก15เศษนะแต่ว่าไม่น่าจะทำ6ดาวนะครับปู่บอมน่าจะทำแค่5ดาวเพราะว่าเอามายืนใช้คอเฉยๆนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้คอเมื่อกี้โซใช่ไหมอันนี้คอ เดี๋ยวครั้งหน้าแขน ตลกนะตลกบ้าบก็ให้รอบสุดท้ายสามารถมาหีบวัสดุเฉพาะจำกัดเวลานะครับเราจะได้ชิ้นส่วนนะครับนะที่เราสามารถเอาไปแลกปู่บอมหรือว่าไอเทมเฉพาะของปู่บอมได้นะฮะเน่ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ได้ชุดต่อสู้บอมมาแล้วนะของคุณปู่มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็ทำการอัพกันสักหน่อยแต่เดี๋ยวผมอาจจะอัพแค่ เป็น3ดาวพอนะครับเพราะว่าตัวนิวเคลียสนะครับตัวชิปเฉพาะเนี่ยยังไม่พอเดี๋ยวผมจะเก็บไปทำในส่วนการ์ด buff ของปู่บอมซะก่อนดังนั้นเดี๋ยวเรามาอัพ3ดาวเพื่อจะได้เห็นท่าไม้ตายหมุนติ้วหมุนติ้วติ้วแบบเท่ๆก่อนเลยนะฮะบาบเข้าไปนี่หูขึ้นมาอีก 26,000 นะครับหมัดเหล็กวายุไซโคนเวอร์ชั่นหมุนติ้วติ้วมีลำแสง โอ้โหจังเท่นะครับ และแน่นอนนะแล้วเมื่อเราได้ไอเทมเฉพาะปู่บอมเลยเดี๋ยวเรามาจัดไปดูความสวยงามความอลังการกันสักหน่อยนะในฮีโร่ท้าดวลเลยละกันเดี๋ยวผมบาบเข้าไปในฝั่งของฮีโร่นะเดี๋ยวเราจะไม่ให้ตัวอื่นออก skill เลยนะเดี๋ยวเราจะให้ปู่บอมของเราหมุนติ้ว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 จัดการกันเลยฝั่งตรงข้ามก็มีคอปู่บอมด้วยนะเน่นะครับเดี๋ยวผมทำการเปิด auto เนี่ยแหละแต่ว่านะฮะเดี๋ยวเราจะให้ออก skill แค่ปู่บอมแล้วกัน นะครับเพื่อความสวยงามอลังการกันสักหน่อยเปิดไปที่หน้ากากวางของเรานะครับตบเข้าไปหนึ่งทีนะฮะโจมตีธรรมดาเดียวเพียวๆเลยนะครับตัวอื่นมา จิ้มเข้าไปหนึ่งทีโอ้ยจะตายไปแล้วนะครับแฟดจิ้มไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็มันโดนทัตสึมากิของฝั่งคู่ต่อสู้นะครับเลื่อนหินทำลายฟ้าเข้ามาแต่แน่นอนนะครับเมื่อเรามีโล่ปูบอมแล้วเนี่ยนะอัตรา damage ความพลังทำลายเนี่ยมันไม่เข้านะครับแต่ว่าตอนนี้ติดสนามพลังของท่านซึมากิฝั่งเขาอยู่แต่เราก็จิ้มกลับไปมาที่อีก2.7 ล้าน หมาตบไปอีกหนึ่งทีโอ้โหโล่จะแตกแล้วอย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าเพิ่งนะมาหมุนติ้วหมุนติ้วติ้วมาหมุนติ้วติ้วมา นี่ไงผมกลัวตรงนี้แหละเอาละครับหมัดเหล็กพายุไซโคลนเวอร์ชันใหม่หมุนติ้วติ้วติ้วลำแสงติ้วเข้าไป โอ้ยไม่ตายแต่มันเท <laughs> นะครับจิ้มเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอของเขาเข้ามาบ้างแล้วหมุนติ้วอ้าวเฮ้ยอันนี้ยังหมุนติ้วแบบเวอร์ชันธรรมดาอยู่นะ ของเรามีลมหมุนด้วยนะลมหมุนกับลำแสงด้วยมานี่นะครับรอบที่2เดี๋ยวเราจัดการได้ไหมเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะจัดการโดยไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยโดยปูบอมอย่างเดียวได้ไหมเตะเข้าไปเจนอตเตะเข้าไปนะครับทัตสึมาเกะว่ายังไง บุ้มเข้าไปหนึ่งทีไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็แฟดว่าไงจิ้มไปหนึ่งทีเอาละครับซุปเปอร์ดักชายเขาตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตามทัตสึมากิเขาเลื่อนหินลายฟ้าเข้ามาบึ้มอีกทีติดสนามพลังแต่ว่าพลังไม่เข้าก็ยังโอ้โหฝั่งผมติดบทขยี้หมดทุกตัวเลยมั้งเนี่ยเหลืออยู่2ตัวไม่เอาให้ครบไปเลยวะ นะครับหมาจุกกับปะเอาละครับทัตสึมากิตัวเดียวเดี๋ยวเจอละหมัดเหล็กพายุสะกดติ้วติ้วติ้วพลังเข้าไปที่700,000เข้าเหมือนกันนะเนี่ยเข้าเหมือนกันอยู่แต่ว่าข้างหน้าจะไม่มีโอกาสให้เธอต่อไปแล้วทัตสึมาเกะ เพราะว่าเราจะใช้ จีนอสมาเบิ่มแล้วจ้า นะครับมาเฮ้ยเชื่อเฮิบมัดปืนระเบิดปืนจากกลยิงเข้าไปเข้าไหมครับตุ้ม4 ล้าน 5นะครับนะติดไม่ย่อท้อแล้วก็ตามมาด้วยทัตสึมากิลูกรักของเราบึ้มเข้าไปบึ้ม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการมาหาชุดอาวุธปู่บอมของเรา โอ้ยไม่ต้องทำเสียงปู่ตามก็ได้นะฮะเรียบร้อยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนทุกคนนะครับว่าจะจัดไหมเพราะที่จริงมันก็ไม่น่าจะจำเป็นสำหรับผมนะมันไม่น่าจำเป็นนะแต่เรามาเพื่อเอาเอฟเฟกต์นะความสวยงามซะ และสำหรับตอนนี้นะครับโอ้โหช่วงนี้ meta อึดถึกทนนี่กำลังจะมากันเลยนะฮะและตัวที่ทำให้มาโดดเด่นขึ้นใน meta นี้นั่นก็คือโกเคสึนั่นเองนะครับนะมันทำให้ทีมของเราเนี่ยอึดถึกขึ้นได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับ meta นี้สำหรับพวก ทัตสึมากิที่แบบพลังยังไม่เยอะ HP ยังไม่เยอะเนี่ยซึ่งไม่สามารถเลยที่จะอึดอยู่ได้จนถึงรอบท้ายๆดังนั้นนะฮะโคเกสึเนี่ยนะโกเคสึนะครับแม่ชอบเรียกผิดโกเคสึนี่ก็จะทำให้ทีมของเรานั้นอึดนะครับถึกทนและสามารถไปต่อสู้กับทีมอื่นได้ดีเลย แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ยังจะขอยืนยันเอานอนทัดเข้าทีมอยู่เหมือนเดิม โหยปั้นมาสักขนาดนี้ไม่เอาลงทีมได้ยังไงนะ นะครับยังไงก็คงต้องใช้นะครับนอนทัตซึมากิเนี่ยเป็นแนวหน้านะครับแล้วก็ใช้โจเซ่นะครับเพื่อระเบิดสนามพลังของเราต่อไปถึงว่าเราจะแพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ยังไงใจมันรักก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาจัดนะฮะชุดปูบอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าใครสนใจจะ ไปจัดนะครับก็จัดกันได้เลยแต่ว่าถ้าคิดว่ามันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้นะสำหรับผมก็คิดว่ามันไม่จำเป็นหรือว่าอยากจะได้ความสวยงามหรือเก็บเป็นคอลเลกชันเนี่ยก็เอาสักรอบหนึ่งกันละกันนะฮะแต่ของเราก็เหมาไปซะแล้วยังไงวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเพื่อเราจะแน่นอนนะฮะจะมาเหมานะฮะจะมาจัดนะครับไอเทมเฉพาะอาวุธเฉพาะไม่ว่าตัวไหนที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น SR SR บวกตัวไหนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราจะมาจัดให้ครบเราจะมาเหมาให้เพื่อนๆดูทุกคนกันเลยนะฮะและในสถานการณ์ตอนนี้นะครับทีมนะฮะประสบปัญหาน้ำท่วมอุทกภัยกันหลายพื้นที่เลยนะสำหรับใครเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ประสบปัญหาอันนี้อยู่นะครับก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับขอให้ได้ทำการป้องกันแล้วก็น้ำนะฮะลดนะครับแล้วก็เหตุการณ์ของบ้านเมืองเราที่น้ำท่วมเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า